หยังวะ เฮ้ย เฮ้ย <laughs>
สบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี ทุกๆคนเลยเด้อสบายดีพี่น้องชาวลาวเฮาพี่น้องชาวฝั่งไทยพี่น้องต่างประเทศเบิดสุขุทุกคนเนาะ วันนี้มาพ้อกันกับหล้าสไตล์สาวลาวอีกแล้วพี่น้องวันนี้น้องหล้าก็ แต่งตนแต่งโตนะวันนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงแล้วเนาะ น้องหล้าสิไปเพาะบุญคือเก่าพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องเข้าในบ้านเนาะ บรรยากาศตอนนี้ก็เหมือนฝนสิตกพี่น้องแต่ว่าบ่ตกจักเทื่อนะยังร้อนอ้าวคือเก่า นี่ก็เฮาก็จะนุ่งซิ่นเมียงแพคือเก่าพี่น้องสิพาพี่น้องไปเพาะบุญในบ้านเนาะแต่ว่าตอนนี้เฮาก็ยังบ่ทันไปเทื่อดอก ยังอยู่เรือนอยู่พี่น้องเอ้ย สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศเนาะอ่า เพราะว่าตอนนี้อยู่ลาวเฮาบรรยากาศเย็นหลายเนาะนี่แบบจะมีเหมือนมีลมนำเนาะเหมือนฝนจะตกแต่ว่าฝนบ่ตกดอกพี่น้องมันเฮ็ดคือซื่อๆเนาะคือฝนสิตกอิหยังประมาณนี้ล่ะแต่ก็บ่ตกจักเทื่อตอนเพลก็อากาศร้อนอ้าวเนาะตอนนี้จะมีลมพัดมาแล้วพี่น้องจะค่อนข้างจะเย็นแน่เนาะ เดี๋ยวน้องหล้าก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกก่อนเด้อตอนนี้ก็ยังท่าน้องสาวอยู่เนาะกำลังสิไป ขี่รถไปพี่น้อง <laughs> ขี่รถจักรไปนะตอนนี้เราก็ท่าน้องสาวเพิ่นอยู่ยังเกียมของทันแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวน้องหล้าสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกกันเลย
แจ้งจัด ทุกคนจ้าตอนนี้เราก็กำลังเข้าในบ้านเนาะ <laughs> บรรยากาศตอนนี้ <laughs> บรรยากาศตอนนี้ก็แบบมันมืดครึ้มร้ายพี่น้องเอ้ยเรากำลังสิพาทุกคนเข้ามาในบ้านนะ สิเข้าไปเพาะบุญเนาะบรรยากาศเนาะเบิ่งเอาพี่น้องทุ่งไร่ทุ่งนาประมาณนี้แหละ นี่ก็คือเส้นทางเข้าในบ้านเนาะบ้านของน้องหล้าก็สิประมาณนี้แหละจ้าบ่มีเส้นทางปูยางเนาะมีแต่ทางแดงนี่แหละ โอ้โห ตอนนี้เราก็กำลังเดินหน้าเข้าไปในบ้านเพื่อไปเพาะบุญนะพี่น้อง ไปเพาะบุญเฮือนคนตายเนาะเพราะว่าเขาส่งสการแล้วแหละเนาะส่งสการแล้วเมื่อวานนี้ มื้อนี้เขาก็ตั้งกองบุญ กองบุญประมาณ สี่กองบ่หรือว่าห้าเนาะแล้วก็มีกองบวชนำเดี๋ยวเราฮอดพุ่นแล้วก็จั่งสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเนาะตอนนี้เราก็ มารีวิวเส้นทาง <laughs> สิประมาณนี้แล้วพี่น้องขับรถไปถ่ายวิดีโอไปนะขับรถแบบช้าๆเลย บ้านก็สิประมาณนี้พี่น้องอันนี้ใครแน่ว่าเข้าหดทางนะ คันบ่หดนี่ไงงอยเลย อะชึบชึบชึบอื้อหือ เส้นทางแบบบ่กล้าแซงกันนั่นเนี่ย รู้สึกย้าน ย้านงัวมันสิตัดหน้ารถ เออ ข้อยย้านงัวหั้นเดะ <laughs> ข้อยย้านงัว อย่าไปตัดหน้ารถติ้วโลด อย่าตัดหน้ารถเด้อลูก นำแซงเลยแซงเลยทุกคน <laughs> โอ้ย ทางก็สิประมาณนี้แหละ อะชึบอะชึบ เอาเอาวันนี้ง่ายวันนี้ โอ้โห ดีนะที่ใส่แพดปากมานะ อ้าว เพื่อนบุญก็สิแถวบ้าน อ่ะ หยังก็เขาเอิ้น บ้านเหนือบ้านใต้นี่ละมั้ง ประมาณนี้ บ่เข้าใจคือกัน บรรยากาศวันนี้ก็ค่อนข้างแบบคือฝนสิตกเนาะ แต่ว่าฝนบ่ตกดอก มันเฮ็ดคือซื่อๆนะ อ่า เดินหน้าต่อ เด็กน้อยไม่สั่งเลิกเรียน หากะสามโมงมันสิเลิกบ่โรงเรียน โอ้โห เราต้องขับแบบช้าๆนะ ทางนั้นก็เป็นโรงเรียนทุกคน อืม จ้ะ ผู้มาก็มาแต่พอบุญ เรากำลังไปเลย ดอกคูณบานไวขนาดเนาะ คันฮอดอันนั้นซะบานนะ เธอเธอนั้นรักเธอ ปลิงปลิงปลิง นี่หยัง <laughs> เออ แล้วก็ว่าเติมมันตี อ๋อ โอ้โห ตั้ง <laughs> ตั้งของตัวเอง
ย่า ค่ำแล้วแต่ว่าพ่อเมื่อแล้วแต่ว่า เมื่อตีเมื่อตี ไปกินกระปุ่นกับบ่ไปเนาะ ย่าจะอยู่น้ำป่าบ่บ่ บ่
สงสัยเขายัดน้ำแล้วนะ
โอ้ยเฮือนสักบัดอันนั้นสิข้างหลัง
ว่าเสียงจั่งซี้ เสียงจั่งซี้ มันติจะว่าเขาเขาเขา เขาสวดมนต์หยังวะ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> แขก ฮะ เอายังอีกเลย ยังอีกยังอีก งามขนาดนั้น <laughs> นั่งแจนี้นั่งแจนั้นแล้วก่อน
มีอายุมือน้องสนังผีได้น้องกูว่า
ใคร เขามามาจ้ะ โอ้งามขนาดเขาเฮ็ด ฉันชอบ
สร้างหิวเขายังอยู่หันอยู่บ่สร้าง
แบ่งปันกองหนึ่งเทศสร้างกองหนึ่งวัดไหนคือกัน
ข่อยมันแต่ข่อยสิเปลี่ยนเงินหัน
เออมันบ่ทันได้บทใส่ เจ้าสิเทศวัดไหนเจ้าก็ว่า
ให้เข้าให้ก่อนก็ได้
ตามสถานสิเทศวัดไหนเจ้าก็ว่าเทศองค์นั้นองค์นี้เจ้าก็ว่า เข้าใจตัวนั้นภาษาเพิ่นเจ้าสิเทศอาจารย์ไหนเอาโลก คือหลายปานใด
เก้าพัน
รู้เถอะ
หกเจ็ดเราถือลักถือเลขสองตัวเก้าพัน
โอ้โห พี่น้องเบิ่งสภาพเนาะหลังจากที่ว่า มาแต่เพาะบุญเนาะตอนนี้ก็มานั่ง ค่ายเลขอีกนะพี่น้อง <laughs> สภาพตอนนี้โอ้ยหัวฟูมากเลย หัวฟูแหงพี่น้องเพราะว่าฟ้าวเนาะฟ้าวออกมากันนกก็บ่ใส่นะฟ้าว ขี่รถเด่งมาเลย อย่างแบบ ฟ้าวแห้งเนาะคือความจริงแบบฟ้าวหลายเลยมื้อนี้ หยานบ่ทันเนาะอันนี้มันค่ำเนี่ยเนาะ ห้าโมงแล้ว ตอนนี้พี่น้องก็เลยมานั่งขายเหล็กคือเก่านะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ทั้งหวยลาวหวยไทยมื้อนี้ค่อนข้างเหมือนฝนจะตกเนาะแต่ว่าบ่ทรงมันสิตกดอกเบิ่งสภาพอากาศกะ แต่ว่าฟ้ามืดอยู่นะมื้อนี้ ฟ้ามืดอยู่เนาะอยากกินขนมมาลูก ฟ้าก็มืดครึ้มมื้อนี้อากาศก็จะเย็นนะเย็นแน่เนาะ คักหลายมื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศดีหลายเลย เพราะว่า บรรยากาศมันมืดครึ้มเนาะปกติตอนนี้ก็โอ้ยยังแดดแห้งนะพี่น้อง อยากกินบ่เจ้า <laughs> เกลือลูกสาวอยากกินขนม ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงห้าโมงเนาะ แต่ว่าบรรยากาศค่อนข้างมืดฝนสิตกเนาะ เบิ่งเอาพี่น้อง มืดเลย ฟ้ามืดเลย ย้านว่าฝนสิตกนะ ถ้าฝนตกนี่ <laughs> สิแล่นเข้าในเรือนได้นี่ แล่นไปแล่นมาอยู่นี่ล่ะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง บรรยากาศก็สิประมาณนี้ละ ตอนนี้เราก็มาขายเลขคือเก่าพี่น้อง อุ้ยกระเป๋าสวยว่าซั่น <laughs> นี่เนาะ ฟ้าค่อนข้างจะมืดแฮงเนาะมื้อนี้ มืดแฮงนะ บ่มีแดดเลย แบบบรรยากาศโคตรดีเลย ตอนนี้น้องหล้ามักแฮงเนาะ บรรยากาศจั่งซี้เนาะ เพราะมันจะเฮ็ดให้บ่ร้อน บรรยากาศก็โคตรคักโคตรสุดยอดเลย ชิวเดียวๆ หม้องเก่าเลยพี่น้อง อ่า ให้ที่เปียกหั้นบ่แม่นฝนตกนะ รถเขาคนแห่คนสายเขาหดเนาะ คันบ่หดมันจะไงเลยพี่น้อง เขาก็เลยหดน้ำใส่นะ เพื่อบ่ให้มันไงหยังประมาณนี้ล่ะ นี่ก็เงียบเหงาแฮงพี่น้อง บ่มีคนมาซื้อเลขซ้ำ <laughs> ตอนนี้ค่อนข้างจะแบบมิดจีรีเลย มิดซีรีเลย คนมาซื้อหวยก็บ่มี ตอนนี้เขาก็ <laughs> นุ่งนุ่งสิ้นอยู่นะ ตอนนี้เดี๋ยวสิให้เบิ่ง สิให้เบิ่งหุ่น ให้พี่น้องเบิ่งหุ่นเนาะ เพราะว่าตั้งแต่บ่เคยนุ่งชุดแบบนี้ให้พี่น้องได้เบิ่ง สวยไหมคะ <laughs> นุ่งสิ้นนะ เพราะว่าเรามาแต่เพาะบุญ โอ้ย ท้องมันสิใหญ่แน่ อ้า เบิ่งสักส่วน <laughs> สิประมาณนี้แหละพี่น้อง คนไปเพาะบุญเนาะ พระเบียงก็อยู่เรือนพู้นน่ะ นั่งต่อ โอเคเลยเนาะ เอฟ ซี จ๋า มื้อนี้น้องหล้าก็สิขอโตไว้ส่ำนี้เด้อ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ไผที่มักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนำเนาะ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปของน้องหล้าเนาะ มื้อนี้น้องหล้าก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย.